นะเจริญพรเด้อญาติโยมนะ คนทุกท่าน ไต่เสาร์วันที่สิบสาม กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ก็เป็นวัน หยังเกาะมื้ออื่นเป็นวันพระใหญ่วันพระเนาะวันหยังเกาะ ฮะเอาประดับประดินบ่ เออเดือนเก้าดับแหละอันบ่ ประเพณีเนาะประเพณีทางอีสานเฮา บุญประดับดินบุญเข้า สาก เฮ็ดไป ความดี ได้บ่ได้ก็เฮาหั่นล่ะได้ เป็นความเชื่อมันก็เฮ็ดให้เฮาได้มีจิตสำนึกที่ดี เนี่ย เฮ็ดอุทิศให้ผู้ที่ล่วงลับ เนี่ยผู้ที่ตายหั่นล่ะ อันนี้เฮาก็ตายคือกันเฮาก็ ไปกับรุ่นหลานก็เฮ็ดต่อไปเฮ็ดบ่เฮ็ดคือกันนั่นแหละบ่ฮู้แหละ <laughs> ต่อไปก็ ประเพณีต่างๆเฮ็ดให้คนได้เข้าวัด กิจกรรม ทำความดีเฮ็ดห่อข้าวห่อน้ำอีหยังละไปวางไว้มองนั้นมองนี้ มีความเชื่อมีความเห็นว่าสิมีหยังมาจับกิน เอาไปเบิ่งเอ๊ะมันคือมีแต่มดมีแต่นั่นแหละกินเนาะไม่เห็น <laughs> มีหยังมากิน มันมีนิทานเนาะมีนิทาน คนตายไปแล้วบางคนเฮ็ดบุญไว้ ไปรถมีแนวอยู่แนวกินบางคนบ่เฮ็ดหยังบ่เฮ็ดบุญเฮ็ดทานตายไปแล้ว บ่มีหยังกิน เป็นหมู่เดียวเนาะเป็นหมู่เดียวแล้วผู้เฮ็ดบุญก็มาเอิ้นเอ้ย สงสารว่าสิเอาอัน กับข้าวอันนี้แหละให้ที่เฮาเฮ็ดบุญให้แบบเฮ้แม่นบ่ ไปให้ผู้นั้นสิจับกินบัดเฮ้มิได้กิน นะ เพิ่นก็แต่งอันนี้แต่งนิทานขึ้นมาเป็นเป็นบุคลาธิฐานเนาะ มุงให้เฮาได้เห็นว่าเออนี่บุญนี่มันไผเฮ็ดผู้ใดก็ได้เพิ่นว่า มันคือกันบ่ได้ ความว่าบุญนะคือเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่ม นั่นแหละเพิ่นเปรียบเสมือนว่าเฮ็ดหยังไปแล้วก็ เฮาก็ได้รับสิ่งนั้นแหละบุญบาป คือกรรม กรรมที่ตัวเองเฮ็ดก็ได้รับกรรมนั้น อันนี้เป็นเรื่องของสัตว์โลก เฮ็ดบุญก็ได้บุญถวายไปมันก็ได้ในสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดไว้หั่นแหละ เฮ็ดดีกับไผเขาก็เฮ็ดดีขึ้นอันนี้ละก็เห็นกันอยู่ ด่าเขาก็ด่าขึ้นคือกันเห็นบ่ ก็ <laughs> ผลกรรมตอบ สนองขึ้นมาคือกัน คนบ่ศึกษาธรรมบ่ศึกษาเหตุปัจจัยต่างๆมันก็เลย บ่มีการเปลี่ยนพฤติกรรมเจ้าของให้มันดี กรรมต่างๆอยู่กับเฮา แม้นว่าเขาสิเฮ็ดดีไม่ดีกับเฮาก็ตาม นะ มันมีเหตุปัจจัยนั่นล่ะมันมีเหตุที่ว่าที่เฮาเคยมีเหตุดีกับ ผู้นั้นผู้นี้ มันก็เลยมีเหตุให้เฮาได้รับความบ่พอใจกับสิ่งกระทบ แต่ว่าถ้าเฮามีสติในทางธรรมเฮาสิบ่ มีการ ต่อกรรมด้วยการทำบาปนะที่มันเป็นบาปกรรมนี่สิบ่เฮ็ด สิมาเฮ็ดแต่แนวดี เฮ็ดแต่กรรมดี ความดีนี่สิส่งผลให้เฮาพัฒนาจิตขึ้นว่าอยู่ใน ใน วงจรของความดีอยู่ในพุทธนี่นะมันก็สิได้มาฟังว่า อิหยังมันดีกว่าบุญดีกว่า ความยึดมั่นถือมั่น ความโศกนี่ก็มันยังเป็นสังขารที่บ่เที่ยงอยู่นี่บ่เฮาก็สิมา เรียนรู้ เพิ่นเอิ้นว่าพัฒนาจิตขึ้น รู้จักบุญนั่นล่ะรู้จักบุญว่าเออต้น ต้นเหตุที่เพิ่นให้เฮ็ดบุญนี่มุ่งมาเพื่อการละการว่าง การฝึกใจ บ่ให้ยึดมั่นถือมั่นในในสังขารทั้งหลายทั้งปวงในโลกนี้ บ่มีอีหยังยึดมั่นถือมั่นได้ ตราบใดที่เรายังหลงซังหลงฮักกันอยู่มันก็ต้องได้รับผลตัวนี้ไปเรื่อยๆ เรายุติบ่ได้ บ่ยุติกรรมบ่ได้ <laughs> มันที่ยุยุติกรรมได้ก็มายุติยุติธรรมนะ หยุดที่ธรรมอะเด้มาหยุดที่ธรรมหยุดที่ ธรรมชาติธรรมดา ธรรมชาติของกิเลสตัณหามันเป็นแนวนี้เนาะ มันมีการฮักการสร้างการหลงแม้แต่บุญมันก็ยังมาหลงโอ้มันยังเป็นกรรมอยู่เนาะบุญก็ได้เป็นบุญกรรมเห็นบ่ มันยังสิสร้างภพสร้างชาติให้เฮาอยู่ เหตุปัจจัยเฮามาเจอเดียวก็โอ้กรรมทั้งหมดล่ะ เออ เจอผู้นั้นเฮ็ดใน เออเฮาทุกข์เจอผู้นี้ให้เฮาสุขเหตุปัจจัยที่เฮาเฮ็ดไม่ดี เกี่ยวข้องกันมาหลายภพหลายชาตินั่นล่ะ คือเทวทัตนั่นล่ะเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าก็มีแต่สร้าง เดี๋ยวพระพุทธเจ้าไม่ได้สร้างเนาะแต่ฝ่ายเดียวเพิ่นแล้วมันก็ทุกข์ผู้เดียวเพิ่น มันจองจองเวรจองกรรมกัน ฮักผู้นั้นก็ฮักกันอยู่ข้ามภพข้ามชาติคือกัน เป็น สัมพันธ์ความสัมพันธ์สัมพันธ์ในบุญสัมพันธ์ในบาป หรือกรรมสัมพันธ์นั่นล่ะ เนี่ยมีเหตุปัจจัยให้มาเจอเดียวบ่มีได้ความบังเอิญ มันล้วนมาโดยเหตุปัจจัย มีกรรม ดังนั้นเราต้องเข้าใจธรรมชาติของใจเจ้าของเฮ็ดดีกับทุกคนโลดอย่าไปว่าสร้างผู้นั้น ฮักผู้นี้ มันสิมีสร้างแล้วมันก็ต้องมีฮักมีฮักก็มีสร้างวนเวียนอยู่ในนี้แหละ ให้มองมา หยุดที่ธรรมก็ยังว่ามาหยุดที่ความเป็นธรรมชาติที่มันยังหลงมีตัวมีตนอยู่นี่เนาะโอ้มันมันจังสร้างกรรมสร้างความยึดมั่นอุปาทานขันธ์ วงจรของสัตว์โลกคือยังมีกิเลส ก็ยึดมั่นในความสุขยึดมั่นในความทุกข์ยึดมั่นในดี ในโสในบุญในบาปโย เพราะธรรมะเพิ่นมาสอนให้เฮาเรียนรู้ธรรมชาติ เนี่ยที่ยึดมั่นถือมั่นบ่ได้แม้แต่บุญแม้แต่ดี แม้แต่สุขความสุขต่างๆเนี่ยเป็นสังขารที่บ่เที่ยง ถึงก็ให้ปล่อยให้ว่าง เนี่ยเราต้องเราต้องเรียนรู้เห็นบ่โยมเราต้องเรียนรู้ในธรรมชาติเนี่ย เราก็เห็นอยู่ว่าสุขมันก็ดับไปดับไปแต่ละมื้อแต่ละเงี้ยน เราได้หยังเฮาว่าเรามีสุขมันก็ไม่ได้อยู่จีรังยั่งยืนอีหยัง ทุกข์คือกัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันมันมันเกิดขึ้นมาเพื่อให้เฮาศึกษาเรียนรู้ แต่เฮาบ่เข้าใจธรรมชาติเขาเฮาบ่มีข้อมูลมา ให้ศึกษา ก็เลยบ่ได้คิดมาในแง่ของ การเรียนรู้แบบธรรมะ มันมีแต่เรียนรู้ในฝ่ายกิเลสตัณหา ฝ่ายเสพฝ่ายหลง ฝ่ายยึด ได้มาได้หยังมาหลายว่าสุข คนวัดกันที่วัตถุเห็นบ่มันยึดว่าวัตถุเงินทองเข้าของเฮือนซ่านล้านแป้น อีหยังได้หลายวะมีความสุข เออเป็นไปยึดกันบนนะ ไปยึดกันว่าเป็นบุญมันเป็นบุญบุญแท้วัตถุ บุญมันคือหยังซะ บุญคือความสุขใจ อิ่มใจ เออคนรวยบางคนเขาไม่ได้มีความสุขนะมีแต่ความขัดแย้งขัดข้องในใจ มีอยู่วัตถุแต่ว่าสุขใจอยู่บ่ เออ ในบางคนพ่อแม่ คนทุกข์คนยาก อยู่น้ำเดียวมีความเห็นอกเห็นใจกันดูแลกัน ช่วยเหลือสงเคราะห์กัน มันเลยมีความสบายใจมีความอิ่มใจ นั่นเราเอิ้นว่าบุญ มีความเข้าใจกันเห็นว่าเอิ้นว่ามีบุญสัมพันธ์กันมามาอยู่น้ำเดียวมันก็เลย เออเป็นสุขได้แต่ก็มีบางคู่ มีกรรมสัมพันธ์เดี๋ยวในทางดีก็มีคือพระเจ้าเพิ่นว่าหั่นละผี เมียผีผัวเทวดา ผัวผีเมียเทวดาเห็นนะ หรือว่าเมียผีก็ผัวผี เมียเทวดาผัวเทวดา คือว่าดีกับดีนะโสกับโสอยู่น้ำเดียวดีไม่ดีก็มีเห็นบ่บางคนเมียดีผัวไม่ดี บางคนผัวดี เมียไม่ดี แต่ว่าก็อยู่น้ำเดียวเพราะว่ามีกรรมมีกรรมจองมาให้อยู่น้ำเดียว มันก็มี จำแนกดังนั้นเราต้องเข้าใจว่าเออมีแม้นว่าเราต้องเจอแต่แนวดีๆชีวิต มันมีกรรมมาติดตามเรามาอยู่ เราเข้าใจธรรมะเราก็สิเรียนรู้กับทุกคน ในธรรมชาติที่ว่าถึงเขาสิดีมาหรือโสมาเราก็ อยู่กับ เขาให้ดีให้ทำดีต่อกัน นะเราที่เฮ็ดโสหรือกับเฮาก็ก็ถือว่าเป็นกรรมที่ว่าเฮาเคยเฮ็ดมาแล้ว นะ อย่าไปคิดว่าโอ้ยเขาโซมาติดคุกมา ฆ่าคนมาเนี่ยคือองคุลิมาลนะ อย่ามาอยู่กับเฮามาเจอกันสัมพันธ์กันเอาแต่เขาคนนี้เขาดีกับเฮาเด้ เออก็เขาดีตัวแม่นบ่ถึงเขาสิโซกับผู้อื่นก็ตามก็ถือว่าเขามีกรรมกับผู้นั้นกรรมกับผู้นี้เขาสิไปด่าไผก็ย่า แต่ว่าเขามาดีกับเฮา คือพ่อคือแม่เฮาเนี่ยก็ดีกับลูกเนี่ยแสดงว่าเคยเกื้อหนุน จุนเจือกันแต่ว่ากับผู้อื่นไปด่าไปหายเดียวแม่นบ่ ผู้นั้นผู้นี้ ก็คือว่ามาอยู่น้ำเดียวมีความดีต่อเดียวนะว่าผู้นี้ดี วัดกันอยู่การการที่มาอยู่ในปัจจุบันเนี่ย วัดในนี้ได้พุทธเจ้าเป็นวัดว่ามาอยู่น้ำเดียวแล้ว เฮานี้ ดีต่อเดียวบ่ ดีต่อเดียวก็ถือว่าจบแหละก็ดีแหละ อดีตก็ย่าแหละ จบไปแหละ เออผ่านมาในใดก็ให้อยู่ปัจจุบัน มันอย่าไปมองคนโอ้ยบักกันนั้นมันเป็นขี้ยามาติดคุกมาฆ่าคนมา เออโซมันขี้ลักเพราะว่า <laughs> เอาก็ดีเนาะเออแต่ปัจจุบันเด้เขาดีดีกับเฮาก็เอาก็ถือว่าเขาดีแหละเปลี่ยนแปลงได้เป็นคนดีแหละ พุทธเจ้าเพิ่นบ่ได้เลือ มีกรรมที่ซอยกันได้ก็ซอยไปแต่นอกจากว่าเขาซอยเขาบ่ได้ในทางที่เขาสิเฮ็ดดีเฮาก็ เนี่ยพิจารณาไปแหละ อย่าไปคบแล้วคนมีดี คบคนดีคบบัณฑิตในในทางที่สิ จิตเจ้าของสิพัฒนาขึ้น เนี่ยวัดวาศาสนาองค์กรนี้เป็นจุดที่จะเฮ็ดให้เฮา ได้มีการพัฒนาจิตบ่แม่นบ่มาทำบุญก็จิตใจเฮาก็น้อมไปทางบุญกุศล เนี่ยได้กราบพระไหว้พระ ระลึกถึงคุณงามความดี เมื่อได้เรียนรู้ชีวิตเมื่อเจ็บความแก่ความตายต่างๆความพลัดพราก มันเป็นอย่างมัน มันคือทุกข์นะเห็นบ่เราต้องเรียนรู้ไหม เออมันมีกรรมแน่มีความพลัดพรากธรรมดาเพราะมีกรรมเป็นของเจ้าของติดตามมาแต่ละคน การ นั้นที่เราต้องเจอสิ่งต่างๆมันก็ต้องเจอกันทุกคนนั่นแหละดีไม่ดีฮะบ่มีเพื่อบริสุทธิ์ขาว สะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะมันมีโสมีเดกันมา เออ นั้นเราต้องเรียนรู้ใจ เรียนรู้ กิเลส เราก็สิ นะ หยุดการทำสิ่งบ่ดีได้คือการทำโสหั่นล่ะ มาทำความดีมาพัฒนาใจเจ้าของเข้าวัดมาก็ ปู่ฟันเป็นเว้าละวัดเข้าวัดมาวัดจิตวัดใจวัดกิเลสตัณหาในใจเจ้าของ มีความยึดมั่นถือมั่นหลายส่ำใดในโลก เนี่ยวัดใดวะโอ้ย บ่เอาแล้ววะ ในโลกเนี่ย <laughs> ก็เลยเข้ามาอยู่วัดเลยอย่างนี้เห็นบ่ <laughs> มาอยู่วัดไปละ สิทำลายให้กิเลสมันหมดไป วัดไปวัดมาก็บ่ต้องวัดแล้วกิเลสมันหมดแล้วก็จบแล้ว เนี่ยนี่เราต้องสำรวจเจ้าของต้องวัด เนี่ยต้องเข้ามาวัดเห็นบอกคนวันพระเข้ามาวัด แล้วก็ออกไปโอ้ มันก็มาวัดไหมวันพระหนายังอันนั้นอยู่ ค่อยเข้าไปเข้ามาพิจารณา เห็นความทุกข์ความยึดมั่นถือมั่นเห็นสังขารบ่เที่ยงโอ้อยู่ในโลกมีแต่เรื่องวุ่นวาย เนี่ย พระราชามหากษัตริย์เศรษฐีทั้งหลายเห็นบ่เขาออกบวช เนี่ยเขาสละสมบัติออกบวชนะ เออเฮามองมันโอ้คือโง่แท้บ่ สมบัติทั้งทั้งหลาย ยัสสะมุนะ สารีบุตร อุปติสสะ โมคคัลลานะมุนะ ปิภิมานพมหากัสสปะกับนางพติพติกาพิราณีบ่ เนี่ยผัวเมมีมีสมบัติเป็นแปดสิบโกดแปดร้อยล้านหมดละ สมัยก่อนแปดร้อยล้าน <laughs> มันยังทิมยัง แล่นตามพระพุทธเจ้าอโบดเห็นบ่ เออ คิดเบิ่งเอาเฮาภาวะเพิ่นโง่บ่ สมบัติเฮามีจักจักล้านอยู่เฮือน เออ ต่างกันได้เนาะความเห็นคนความสติปัญญาคน ไม่เห็นประโยชน์ของพระธรรมสัจธรรมความจริง มาบวชภาวะคนภาวะโง่นะ อยู่เฮือนอยู่ซ่านหมดแหละเสียบกามมีความสุขไปบวชเห็นอย่าง ท่านเข้ากับมือเดียวโอ้ยอยู่เนี้ยอยู่ไม่ได้ นะไปเห็นประโยชน์อย่างนี้แล้วนี่แหละมุมมองสติปัญญาคน บ่เห็นสังขารที่บ่เที่ยงบ่เห็นความ ที่สิพาให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงในโลกหมดต้องมาเกิดมาตายอยู่ บ่มีสติปัญญาขวนขวายที่จะเลี้ยงความเพียรออกจากทุกข์กองทุกข์ทั้งหลายหมกมุ่นอยู่กับกิเลสตัณหาก็บ่เห็นคือว่าละ บ่กล่าวเท่าใดก็ เกิดปัญญา สิเสือไผเพราะว่าเอ้า สิเสือพระพุทธเจ้าหรือสิเสือ เสือไผเสือบักอันนั้นบ่เสืออีอันนั้นบ่ <laughs> มันต้องไปโดวัดอยู่เฮือนนี่ละบ่พุทธเจ้าผัดโอ้ย การบวชดีนักแลแหละพุทธเจ้าว่ามาศึกษามาเข้าวัดมาปฏิบัติธรรมดีพ้นทุกข์การสิได้พ้นทุกข์เอ้าเสือไผซะ เนี่ย เสือนั้นก็อยู่ในนั้นแหละเสือพุทธเจ้าก็มา มาวัดมาปฏิบัติธรรม เป็นละพาพ้นทุกข์ เกิดมาตายเกิดมาตายอยู่ในนี้มีเห็นบ่สังขารมันบ่เที่ยงเนี่ย มันทุกข์ย้อนหยังเห็นอยู่บ่ เอ้อสิแก้แนวใด มีเข้าใจนี่แล้วเนาะ ผู้รู้ผู้ฉลาดผู้บัณฑิตเพิ่นมาบอกหนทางให้แหละโอกาสเฮามีแหละมาศึกษากิเลสในใจกายใจมีแม้นเฮาร่างกายนี้บ่แม่นเฮาอยู่เขาแค่ชั่วคราวนึงเนื้อกระทือเขาหามเอาไปเผาทิ่มนะสิมียศถาบรรดาศักดิ์ยิ่งใหญ่ส่ำใดสุดท้ายก็ตายเน่านอนเจาะเออคือเดียวเมิดผู้คนชีวิตเศษวิโสมาแต่ไสเดี๋ยวนี้มันหลงยึดมั่นกูดีกูเด่นไปแล้วในโลกเออฮักเดียวสั่งเดียวจังนี้ผู้รู้เราสลดสังเวชใจยื้อแย่งแข่งขันกันคือเฮาเว้านั่นล่ะปานไก่ตีกันอยู่ในกรงตีกันตีกันบ่ฮู้ว่าเขาสิจับไปฆ่าคนก็หยาดแย่งสมบัติเดียวหายเดียวสร้างเดียวฆ่าเดียวเห็นอยู่บ่เอาปืนไปยิงเดียวนะ <laughs> ตำรวจนะเจ้านายใหญ่โตนะเอาปืนไปยิงเดียวฆ่าเดียวได้หยังสานะก็มีแต่ความทุกข์ได้ตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์คนนับหน้าถือตาสุดท้ายตายเนี่ยกิเลสตกนรกจิตเศร้าหมองไปอบายทั้งหมดแล้วเฮาภาวะเขาดีบ่เขามียศถาบรรดาศักดิ์สุขอยู่เมืองใดสาค้นหาเบิ่งไม่ดูสุขกับการไม่เห็นความจริงจากจิตเนี่ยที่มันมีความโง่หลงนี่แหละนี่ทำลายความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงชีวิตคนในยุคปัจจุบันนี้มันหากินไปมือมือกันอยู่ได้สบายแล้วนี่มันหาให้กิเลสตัณหาเนาะคือพระเพิ่นนี่มันฉันมือเดียวมันก็อยู่ได้เนี่ยนะบ่ต้องหลายมือบ่ต้องให้มันทุกข์มีภาระหลายตัดภาระไปหลายเติบพุ่นน่ะเห็นบ่เสื้อผ้าก็สามพื้นกุฏิแค่นั้นแหละที่เฮาทุกข์กันนี้มันย้อนกิเลสตัณหาเห็นบ่พิจารณาเบิ่งที่มาอยู่นำมาบวชมีใดมาอย่างมันมันทุกข์ย้อนโอ้กูจะไปอันเสียบกามอันนั้นเสียบอันนี้เห็นอันนั้นฟังอันนี้มันก็เลยว่าสุขว่าสุขแต่มันก็ดับดับดับไปสุขเมืองใดบาดนี่หมู่พิจารณาในนี้แล้วเนี่ยมันหลงในสังขารยังมาฟังธรรมรถเข้าใจรถโอ้ยเหมือนความพระพุทธเจ้านะชีวิตมันสิมีเอียงจีรังยั่งยืนมันมีแต่หลงในปัจจุบันขณะขณะมีอาการว่าเป็นเฮากายรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่าเป็นเฮาที่จริงมันมีแม้นของเฮาสวดมนต์เข้าไปแปลมาแล้วก็พิจารณาไปแหละบ่พระพุทธเจ้าบ่อยู่มีแม้นตัวตนตัวตนเพิ่นผัดยังเอามาเป็นตัวตนตัวเฮาอยู่สุขก็เฮาสุขทุกข์ก็เฮาทุกข์อยู่ ความหมายก็คือว่าสุขทุกข์มันเป็นธรรมชาตินั่นแหละเอามาเว้าซื่อๆอาการนั้นแต่ว่าบ่ให้ยึด นะในในใจนะอย่าไปยึดสุขทุกข์ให้ศึกษา มันมีมากก็ให้ศึกษา ให้ละให้ว่าง แม้นให้ยึด นะ แล้วตราบใดที่ยังอยู่ในโลกยังมีอันสังขารอยู่นี่นะปรุงแต่งภายนอกนี่ สังขารภายในก็คือรูปนามกายใจตัวนี้แหละ มันก็ปรุงให้เฮายึดเนี่ย เฮาบ่มีวิชาเรียนรู้เฮาก็หลงมาแหละหลงยึดแหละ เฮามี การเรียนรู้มีหลัก นะ เฮามีวิชาว่าง่ายๆมีวิชาเฮาก็สามารถที่จะ เอาวิชาตัวนี้แหละ ทำลาย คือปัญญาแหละ อยู่กันไปแน่ได้บัดนี้มัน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 จังบ่เบียดเบียนกันบ่ให้ผู้นั้นผู้นี้เป็นทุกข์นี่แหละเพิ่นจึงมีศีลบัญญัติมามีข้อวัดปฏิบัติ ในสังคม อยู่กันให้ทำความดีต่อเดียวเปรียบเสมือนการสงเคราะห์เดียว เพราะสังคมมันไม่ไม่ไม่การทำความดีมันก็บ่มีไผเป็นทุกข์ มันก็รู้สึกดี เห็นบ่ นั่นแหละบัณฑิตทั้งหลายเพิ่นจึงบ่มีการที่จะคิดหลายมุ่งหลายผู้ใด เบียดเบียนผู้ใดบ่มีในจิตของ ผู้ปฏิบัติธรรมหรือพระอรหันต์เจ้า นั่นแหละวัดจึงเป็นมองที่ว่ามาฝึกจิตฝึกใจชำระจิตใจ มันเป็นทางไปในบุญหนึ่งนั่นแหละจุดจุด ทางทางในศีลทางในการภาวนา นี่เฮาคันยังมีเข้าใจส่วนมาก นี่แต่บุญก็ยังเข้าใจผิดๆทื่อๆว่ามาเฮ็ดแล้วก็สิอุทิศให้ได้ เอากับข้าวกับน้ำไปห่อไว้แล้วก็ไปว่างไว้ ว่าที่มีเปรตมีผีมากิน เออ <laughs> แนวเพิ่นสิได้เนี่ยเอามาถวายพระนี้เอออุทิศให้นะไม่ได้แม้นไปว่างไว้อยู่ นะ อยู่อุทิศอย่างให้ มีผีให้เปรตก็มาเอาถวาย พระถวายเนื้อหน้าบุญพี่ เอออธิษฐานเรื่องถวายผ้ากับจีวรไม่ได้แม้นซื้อเสื้อโอ้ยยายเรามักเสื้อแบบนี้ทรงสิ้นอันนี้เนี่ยเตะนี่นี่แปลว่า เสื้อชั้นในก็มี บางคนซื้อมาให้พระใส่ในไหน เออมีไปเมดได้หั่นน่ะเออโอ้ เพ่เข้ามาเพิ่นว่า <laughs> สิได้บุญได้ได้มันเอาจีวรผ้าอาบน้ำฝนเอียงก็ตามที่ใส่ห่มเป็นผ้า ถวายแหละ น้ำ เออก็มีแล้ว เออ ลูกสาวตายก็ลูกสาวมัก อืม ส้นสูง รองเท้าส้นสูงนำให้พระใส่บ่ <laughs> โอ้ส้นสูงพระยังสูงบ่ <laughs> โอ้นั่นมีหมด ความเชื่อคนน่ะนะความเชื่อว่าเออถวายนี้แหละอีนางมัดมักมักอันนี้มันตายแล้ว อืมมันพระบ่รับนั้นได้เนาะบ่เสือแล้วพัดโอ้ย พระบางเทื่อมันก็เลยรับไปหั่นล่ะ เพราะว่ายังบ่เข้าใจได้มีความเสือมาในนั้นจังเลยพัด บ่เป็นบุญน่ะนะบางบางมองมันก็เลยรับแล้วก็เอาไปเฮ็ดแล้วแล้วไป นั่นแหละ มีไรดอกบุญ แนวที่เพิ่นเฮ็ดเอามาให้พระนี่ได้หยังเป็นประโยชน์ต่อพระที่เพิ่นใช้ได้นี่แหละ มันก็แปลง แปรสภาพเป็น ให้เปลี่ยนให้ผีได้เอง นี่เหมือนว่าเออเอาอันนั้นนั้นนี้ เออพุทธเจ้าเพิ่นไม่ได้ป้อนอันนั้น เนี่ยเปรียบพระเจ้าพิมพิสารนั่นแหละที่ว่าเขาประดับดินหรือเขาผลเขาสร้างไงนะ เออมาขอส่วนบุญนะก็เลยเออให้พระเจ้าพิมพิสารเนี่ย เฮ็ดบุญถวาย อุทิศให้เปตชนญาติชนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมารับบุญกุศลอุทิศให้ ถวายสังฆทานถวาย เอี่ยงนั่นแหละสังฆทานคือ ของใช้ต่างๆนั่นแหละอุทิศให้ นี่แหละเราก็พิจารณาเบิ่งมันมีประโยชน์เอามาแล้วก็พระเพิ่นก็ได้ใช้ในวัดเนาะมันก็เป็นประโยชน์มันเป็นอานิสงส์ตรงนั้นแหละบุญตรงนั้นแหละเอามาเพิ่นละใช้อย่าง เป็นไปรับมันก็ผิดเนี่ยเป็นวัตถุอนามาสของของแม่ยิ่งเนี่ยนี่เห็นบ่ เออห้ามสัมผัสผิดอาบัติ ผิดวินัยเพิ่นนั่นล่ะผิดศีล รับของแม่ยิ่งจับมีได้ เพิ่นละใช้ได้ในใด มันมันมันต้องเรียนรู้เนี่ยบางอย่างก็ต้องถามบางเถอะเห็นบ่เฮามีความเชื่อมานั่นน่ะประเพณีเนาะมันก็มีมันมีดีเนาะ ดีให้เฮาได้ระลึกถึง คุณ ปู่ย่าตายายบิดามารดาที่ล่วงลับมาทำบุญอุทิศให้ตามประเพณี แต่ให้มันถูกต้องตามหลักของบุญอีหลี นะคือเฮ็ดแบบนี้ล่ะแล้วก็ แน่นอนล่ะบุญที่ จักได้บ่ได้เนาะที่ผู้ที่ล่วงลับเฮ็ดปัจจัยให้ได้ก็ได้เฮ็ดไม่ได้ก็ไม่ได้บางทีมันก็ไป เฮ็ดบุญได้ก็ไปเทวดาส่วนมากก็บก เออไปเกิดเป็นผีเป็นเปรตตกนรกนั่นแหละ <laughs> เห็นบ่ส่วนมากเนี่ยโอ้เบิ่งแล้วยาอยู่ได้เป็นเทวดาศีลห้าต้องครบแม่คนนี่มันบ่ นะยังว่าได้เกิดมาสิเกิดมาเป็นคนง่ายๆนี่นะ คิดหยังว่าเป็นเทวดา นี่แหละมันมีคุณสมบัติส่ำใด นั้นเฮาเฮ็ดไปนี่เฮาได้โยมเฮ็ดบุญไปนี่นะส่วนหนึ่งเฮาเฮาได้แน่นอนล่ะ บ่ต้องว่าส่วนหนึ่งเนาะได้เต็มๆนี่ครับเอาการว่าเอาให้บุญไปนั้นก็เออก็ได้ส่วนที่รับได้บ่ได้ก็ เออ คือเฮาได้อะแหละเพื่อได้ก็ได้มีมีส่วนใดก็ได้ อุทิศให้ไปหมดนั่นล่ะเจ้ากรรมนายเวรให้เจ้าของนำก็ได้คือกันหมด นี่แม้นว่าต้องเฮ็ดให้แต่คนตายให้คนเป็นก็ได้อุทิศให้คนเป็น เฮ็ดดีตัวเดียวคำว่าอุทิศให้คนเป็นก็อยู่น้ำเดียวก็จะ ทำมีดีตัวเดียวอย่าหายเดียวอย่าสร้างเดียวดอกเออมันเป็นทุกข์ ทำดีตัวเดียวก็เอออันนี้ละอุทิศ บุญให้เดียวอุทิศความดีให้เดียวเลยแผ่ บุญกุศลให้เดียว เดี๋ยวไปแผ่ตอนตายไปทำบุญให้ตอนตายเนี่ยใดก็ทำบุญให้ตอนเปลี่ยนนี่แหละเห็นกันอยู่นี่ก็เออเฮ็ดความดีตัวเดียวอันนี้ก็เฮ็ดบุญตัวเดียวเฮ้ย เออเฮ็ดความดีตัวเดียว นั่นแหละตายไปมันก็ไม่ได้ ต้องเฮ็ดบุญไปให้บางเพื่อก็เฮ็ดดีของไปของมันแล้ว นะฉะนั้นสร้างบุญเอาตอนมีชีวิต ตายไปแล้วจักไปทั้งไผทั้งมันแหละ